ครั้งนี้เป็นทริปท่องเที่ยวคลิปแรกของกลุ่มแชร์เรา ปีนี้เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 พฤศจิกายน 2564
ถึงสนามบินพิษณุโลกแล้ว
ไม่ใช่การเต้น เธอต้อง
มาพระมหาชัยเจดีย์ศรีสมอแคง
ใส่บ่อยๆอ๋อผมเนาะ
<laughs>
ตอนนั้นไล่ขายซื้อมา2 ล้านขายไป2 ล้าน 5แล้วไอ้คนที่ซื้อไปเนี่ยกรุงเทพนายกเทศมนตรี ไปทำ ทาวน์โฮม2 ชั้นขายห้องละ4 ล้าน
อันนี้ เขาเรียกเจดีย์ด้วนพี่
การ ไป 35 ล้านเองนะ
เจดีย์ด้วน
ในกลุ่ม5 คน
เป็นที่
ไอ้ที่มันไป
พระนเรศวรท่านทำพิธี
ห้องไม่ได้แล้วมันตั้งตั้ง120 ห้อง
กำไรบานเลยมึง
ขายได้วันนั้นผมแวะเข้าไปนั่งกินกาแฟเจอเขาเนี่ยไป
คนที่เป็นคนเจ้าของโครงการกำลังเศร้าเลย
สวนผึ้ง ไปหานายกเทศมนตรีคุยเขาบอกอ๋อผมขายได้ ทำโครงการ600 กว่าล้าน พี่ซื้อกับผม35 ล้านนะ
ขายได้600
แล้วพี่ผมนะด้วยนะ แม่แล้วตั้งแบบง่ายๆด้วยนะ2 ชั้น 3 ชั้นโอ้โหแล้วโอ้ KFC อะไรมันเลี้ยงแถวยาว ที่หัวมุมก็จะเรียกข้าวขาหมู ไป ฝั่งหนึ่งเป็น23ไงพอเรา
ก็ไม่ไกลนะ
อยู่100 กิโลจากกรุงเทพไม่อยู่กลางเมืองเลย
ยังไม่เคยมาเนาะ
ไม่เคยเนี่ย
ขวามือแล้วตรงข้ามก็เป็นไอ้ โอโฮเฮาไปรษณีย์แถวเบนซ์ของผมมีเบนซ์มีนิสสันมีโตโยต้า แล้วก็เบนซ์ที่เอแบงค์นี่แหละ แต่ราชบุรีไม่ยากเพราะว่า ทหาร แต่คนเยอะ ที่เราขายเพราะว่า เดี๋ยวดู เสาไฟเนี่ยมันปักในที่เราเป็น10 ต้น พอไปย้ายบอกทีมันก็ย้ายออกทีพอแป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็มาพาดผ่านทะลุไปด้านหลัง แล้วก็เดี๋ยวก็ทหารมาตั้งร้านอาหาร พอไปว่าบางทีมันก็บอกขอค่าลูกก่อน 50,000 50,000 30,000ขออยู่นั่น พอไปหายเดือนมันก็โผล่ไปบอกพวกนี้น่ารำคาญนะ แต่เพื่อนเป็นรองเจ้ากรมนะ
เรามีพักพวกเยอะ
บอก เขาอยู่2 ปีเขาก็ไปนะ ไปตีกอล์ฟกับแกทำไงวะ แกขนาดขายของนะไอ้โทรไปหาช่าง สี บอกพี่ จะขายต้องอีก3 ปีเพราะว่ามันจ่ายล่วงหน้ากันแล้ว3
ฮะ
ปี
อ๋อคนอื่น
ใช่สีทาถนสีอะไรทุกอย่างบอกโอ้โหค่างบสีนี่800
ไปล็อกไปหมดแล้ว
ล้านนี่มันมาเอามา200
800 ล้านนี่
ล้านมาแชร์กันให้หมดแล้ว
กินกันหมดแล้ว
โอ้โหเพราะ3 ปีนี่คุณไม่มีติดขายบอกงั้นเราถอยเราจะให้เอาเงินเป็น100 ล้านมาโปรยก่อนไม่เอา
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่
สรรหา
แล้วมันมีรถของ บิ๊กจิ๋วซื้อไว้รถเขาเรียกรถสะพานเวลาน้ำท่วม
รถสะพาน
รถประมาณ30 ล้อ32 ล้อ ปล่อยปั๊บมันจะต่อไล่รถวิ่ง
ให้เป็นสะพานที่วิ่งได้
ให้รถวิ่งได้ มีอยู่10 คัน
สะพานนี้พังหมดแล้ว
ซื้อมาใช้ครั้งเดียว แล้วก็จอดเรียงเลย10 คันแล้วก็ปล่อยลอยเอาที่รองมารอง ยางใช้ไม่ได้
ยางเสื่อมหมด30 ล้อปีกอาทิแตกเลยมึง
แล้วก็ยางไม่มีที่ซื้อ
สเปคไม่มีด้วย
เป็นยางรถจีนที่ต้องสั่งทำ
เอ้า เราไม่ถ่ายอ่ะ
ทั้งหมดยางต้องใช้
อะไรวะ
จะถ่ายรูปก่อน
อ๋อ
เส้นละ32 เส้นไม่รู้300 กว่าเส้นต้องบุกสต็อกอีก
มา
ต้องซื้อประมาณ 1,000 เส้น
เราจะเป็นช่วงโควิดต้องเห็น
แล้วเพื่อนผมก็
ยางมันสต็อกไม่ได้นะ
ใส่แว่นก่อนพี่แป๊ะ
มันเสื่อม
ถ้าผลิตแล้วก็2 ปีเปลี่ยน
พี่หน่งไปทางนู้น
2 เส้นนี้ได้ แล้วโรงงานการันตีให้
อืม
แล้วโรงงานที่จีนเพื่อนที่เป็นคนสั่งยางเข้ามาก็ไปคุย
พี่ห น่งมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ผมก็พาไปคุย
โก้ได้ไหม
พอเท่านั้นเองอ่ะ
หนึ่งแป๊บนึง
ไอ้เจ้าที่ขายยางใน
อืม
ร้านช่าง
อืม
ไม่เห็นเจดีย์สองสาม
มาเจรจาเราเลยขอผ่อน
มีค่าคอมอืม
ผมบอกให้งั้นเราถอยไม่ขนาดเราเจ้าคุมสั่งนะ
ปล่อยยางมัน
อืม
ปล่อยรถมันเน่าอยู่นั่นแหละ
เออ
นั่นกล้องโน้น
สุดท้ายก็ นัดกันเป็น
พอเรารักมันก็ไม่รักเรา
ให้เฮียถ่ายแล้วให้เฮียถ่าย
เส้น ประมาณ10,000 กว่าบาท
หมูไปข้างหลังเชียร์แหม
10 กว่าล้าน
หมูไปข้างหลังเชียร์
ได้
ใช่ไหม
100 กว่าเส้น
เออ
หนึ่ง
ใช้มา 1,000
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ก็ทะเลาะกันบอกงั้นพี่ว่ามันเกรงใจผมช่างเขา
แหมกล้องตรงไหนวิ่งกันมากรูเลยนะคะ
ปล่อยให้คนเก่าเขาไปลุย
มัน
ไม่
มันต้องหา
ได้
ไอ้คนที่จ่ายตังค์ไว้
เป้ที่มัน ใหญ่ๆ
แม่งจ่าย
มีฮะมี
สายใครสายมัน
<laughs> ไม่ใช่อันนี้มันอยู่ในเป้ผมไม่ได้อยู่ในเป้หมู
สามีไม่ให้เก็บ
เดี๋ยวถ่ายทอดกัน
สามีให้ถ่าย
แล้วสีนะ ผมก็ไปเช็คกับไอ้หัวหน้าไอ้ไฟ
โดนบังคับถ่าย
กดปุ๊บแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยมันก็ติด
มีอะไรนะโทรศัพท์
อย่าไปกดแช่กดปุ๊บปล่อยเลย
ไฟถนน แล้วที่เหลือเปิดบินไปเรื่อยๆอีก3
นมใหญ่ค่ะ
บินไม่ต้องส่ง
พากไปด้วยพากไปด้วย
จะ200 200 3 เส้น 600 กว่า
เอาใหม่อ๋อนี่ยงเยงยงเยงก็ล้มหมดแล้ว
ไม่มีฮะ
พวกด้วยอ่ะ
ตอนนี้มันกันสั่นมันเหนือชั้นจริงๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เป็นสถานที่เที่ยวที่แรกวัดมหา
แล้วพอใช้เสร็จแล้วก็ค่อยสั่งอีกที แล้วก็แบบนี้อีก ทั้งปี
พี่หนุ่มไอ้ที่
พระเจดีย์ด้วนฮะเขาเรียกเจดีย์ด้วน
อ๋อวัดเจดีย์ด้วน
ผมยังไม่ขายราชการเลยเนี่ยตั้งแต่นั้นมา
เป็นที่ของพระนเรศวรท่านทำพิธี
ถ้าเป็น L ใช่ไหม
ลูกสาวเพื่อนแต่งงานกับลูกสาวที่จีนคนเดียว
จะเห็นเจดีย์ ด้วนนะคะ
พอแหลมจะกว้างออก
แต่พี่เล็กมาแล้ว
เป็นสถาน
ไปที่ สุพรรณใช่ไหมสุพรรณนี่คือดง
จัดทำพิธี
ทำพระราชพิธีบางอย่าง
องค์ทางทั้งนั้นเลย
พระราชพิธีบางอย่าง
ทั้งเขตทั้ง อะไร
เป็น
<laughs>
แม่แขวงนะครับอยู่ที่นั่นหมด
ยังไงบ้างคะมาที่วัดเจดีย์ด้วน
แล้วแต่ละคนที่
ดีใจค่ะ
ค่ะ
เป็นพันไร่หมดเลย
ได้ออกจากบ้านแล้วค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะหลังจากที่ติดโควิดมาเป็นปีค่ะ
ทางพวก
แม่ สา
ตัดเลย
มีกดดันน่าดูเลยฮะ
กดดันน่าดูค่ะนี่ต้องอ้อนวอนสามีมานะคะ
คณะ คณะทัวร์
บ้าน
หนูจะเอาหนูจะเอา
เราใส่ชุดสวย
ดังแน่เลยซอดังไปถึง
นี่บอกโอ้โห ไปถึงบอก ผมไม่ขายครับเพราะว่าเจ้าถิ่นเยอะ
โทรมาโทรไปก็ไม่รับ
ขายแล้วไม่พอหรอก
แล้วเพื่อนผมก็ขายอยู่ใช่ไหม
เอ๊ะขออนุญาตผมยังเนี่ยมันถ่ายเนี่ยเดี๋ยวเมียผมมาเห็นว่าผมอยู่กับชายอื่นนี่ไม่ได้นะ
เป็นยังไงบ้างคะมากับคณะทัวร์นี้
อ๋อดีครับดีทุกอย่างเลยยกเว้นหัวหน้าทัวร์ เนี่ยนะ
ใส่เสื้อก็ไม่เหมือนเขา
หัวหน้าทัวร์หาเสื้อไม่เจอ
หาเสื้อไม่เจอ
นั่นนะเมียมันนะเมียมันนะทำไมไม่เก็บเสื้อให้เนี่ยนะ
นัดผมตี 5มา 6:30
ไปดีกว่า
ไอ เราอุตส่าห์ตี 4ตื่นตี
ไปดีกว่า
3:30ตื่นตี 4ออกจากบ้านมานะเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้บอกว่าเจอกันตี 5ผมบอกเช็คอินตี
ไปเดินวนหน่อยไหมตรงนี้มีชมวิวใช่ไหมชมเมืองไป
นิดนึงใช่
ชมเมืองหน่อยไป คนนี้ มาเดินไหมชมเมืองมา
อ้าวเดินเดิน
ชมเมืองหน่อยหนึ่งคนไม่มี
คนขึ้นไปไหว้ท่านหน่อย ไม่ถ่ายไปเลยไม่ต้องหยุด
เขาให้ถอดรองเท้า
ไม่ต้องอย่าเข้าไปในเสื่อแค่นั้นเอง
อ๋อ
อย่าเข้าไปในเสื่อขึ้นไปเลยแต่ว่าอย่าเข้าไปในเสื่อ
แต่เขาให้ถอดรองเท้า
ไม่เมื่อกี้ขึ้นไปทุกคนก็ไม่ได้นั่นแต่ว่าอย่าเข้าไปในเสื่อ แบบเหมือนกับไม่มันเป็นที่สูงหน่อย
เยอะมากกระรอกในหมู่บ้านวิ่งเต็มไปหมด
กระรอกมันไม่มีอะไรเลยจัดการ ที่จัดการคืองู ตอนนี้งูก็โดนคนจัดการหมด
โอ้โหเพ่นพ่านวิ่งกัน
พระนเรศวรลุงเดิมมากราบพระนเรศวร ขอพระนเรศวรปกปักรักษา
นี่ คนนี้ มาเร็วๆเดี๋ยวฉันเสร็จพี่เล็กเขาเร็ว
เออได้
เนี่ยพี่เล็กยิ่งกุ้มกิ่มกับฉันอยู่เนี่ยเดี๋ยว
ฟรีพี่เล็กเอาไว้ให้ดีรู้เปล่าเผื่อจะทาสีฟรี
ไม่ใช่ทาสีฟรีดิ เดินไปไหนไม่ใช่ขึ้นรถ
ไม่มีวิวซ้อยังไม่ได้ดูวิวเลย
อ้าวก็เห็นแมะกันอยู่ตรงนี้ก็คิดมีแค่นี้
ก็เขายืนคุยไง ข้างหลังคุณ
จริงต้องบอกเกษียณแล้วละวาง ไม่งั้นเขาจะไม่แก่
เขาให้ถอดรองเท้าขึ้นข้างบน
ไม่แก่
ไม่มันเราไม่ได้เข้าไปในเสื่อ
นี่ไง
ฮะ
ให้เขาที
คุณ
30 กว่าล้าน
อืม
หรือว่าตั้งแต่แรกไม่ปล่อยไงเด็กๆก็เลยไม่ค่อยนั่น นี่คือหนูเขาพยายามจะปล่อยเตยแล้ว เขาจะตัดสินใจ
ไอ้
พยายามปล่อย
ลูก ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย มันไม่เหมือนกันเลยนะ
โอ้ผู้หญิงคือแกไม่อยากผู้หญิง
ผู้หญิง ไม่ผู้หญิงมันยังเชื่
ไม่เชื่อ
อพ่อแม่นะ
พี่แป๊บถูก
บางทีอาจจะกลับก็วนไปแวะเดี๋ยวจะไป
ผู้หญิงไม่ใช่ธรรมดา ป๋าคุย
ใช่
ซื้อเครื่องแล้วนะ
กันไม่ได้ด้วยนะ
กินกาแฟแก้วนึงก็ไปเลย
ถ้าเรา เขาไม่
เนี่ย
ถูกว่ามันไม่ได้
ไปขอนแก่นไงเพื่อนบอกเดี๋ยวมันตังโรงแรมห้ามเก็บตังค์ห้ามอะไรบอกถ้าพี่จะไงพี่ต้องจ่ายตั๋วเครื่องบินผมด้วยนะ <laughs> จ่ายให้หมดเลยนะ ผมมาเป็นแขก
หนุมานทัศนา
ไม่ต้องอย่างขนาดนั้น
หนุมานทัศนา
เดี๋ยวเราต่างคนต่างจะเลี้ยงกันคนละมือพี่เลี้ยง
วัน
อืม
ผมมือเดี๋ยวผมเลี้ยงพี่มือนึงจบ
อืม
เวลาไปกรุงเทพพี่ก็มีเพื่อน
เยอะ
มีพวกบริษัท support เยอะ
ทะเลาะกันแย่เลย
ก็ไม่ค่อยให้ไปถึงพวกบริษัทมันเลี้ยงอยู่แล้วไงก็ไม่ค่อยได้ เราก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงเขา
เขาคงใจใช่ไหม
แต่พอมานี่มันจะจ่ายเราทุกอย่างนี่เราบอกว่าไม่เอา
อืม ไม่
คือรบกวนเขาอ่ะเนาะเขาก็ค้าขายก็อะไร
มา
เอ้ยนี่ลำไยใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
พี่โหนง นี่ลำไยอ่ะไม่ใช่ค่ะไม่
อันนี้คือ มะกอกฮะ
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือมะกอกครับแต่เป็นมะกอกมั้ยมะกอก
เอามะกอกเหรอ มะกอกไอ้บ้านเราที่เอามาดองใช่ไหม
ไม่มีเอาลอตเตอรี่ตะกี้มาบอกเนี่ย
มะกอกฮะจะเป็นคนละอย่างครับไม่มันมีหลายพันธุ์ที่อันนี้เป็นมะกอก
หน่อยรางวัลที่หนึ่งนะ
ที่ว่ามองไกลๆที่ว่าลำไยมะกอกใช่ไหม
เออแล้วเดี๋ยวเรามาเที่ยวอีกรอบหนึ่งเจ้าภาพสปอนเซอร์
อย่างที่เป็นไอเดียดีมากเลยเฮียโหสุดยอด
ซื้อกี่ใบอ่ะ นี่
ซื้อต้องคู่นึงเนี่ย
มหาเศรษฐีมหาเศรษฐี
เออใช่
ยังไง
<laughs> พี่นี่พูดง่ายเชื่อหมด
ปิดไว้เดี๋ยวคนเห็น
หนุมาน วิวนี้เราจะดูไปซื้อกี่ใบอ่ะนี่
มหาเศรษฐีมหาเศรษฐี ไกลมากซื้อคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งจะไปรวยอะไรวะถูกก็จริงๆก็10 กว่าล้านเองจะไปรวยอะไรวะ
โอ้ย 12 ล้าน
ฮะ
12 ล้านซื้อกระเป๋าได้หลายใบนะโอ้โห
อันนี้คือจุด
ดี
ดีเหรอ
ดี
แต่เห็นแต่แว่นน่ะ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว
ไม่รู้ใครเป็นใคร
ใช่
<laughs>
หน้ากาก
ไม่เป็นไรฮะเอากันมาคน
เอาไหมรูปนึงนะเอา
แม่เราไปถ่ายกันหมดเลยนี่ไงเพราะว่าคนนี้ก็เป็นหัวหน้า
ก่อนเลยครับ เอาสอง
มาผมถ่ายให้ไปเลยไปเลยไปเลย
ไกด์ทัวร์ เขาเสื้อเขาไม่ เข้าพวก
เสื้อไม่เข้าแมท
มา
เธอหมดสิทธิ์แล้วฉันยืนข้างเมีย
เอาคนไม่ใส่เสื้อ
เอา
เธอ
ถ่ายมานี่
ได้
หมดสิทธิ์
ผมขอเสียบข้างหลังได้ไหม
คนไม่ใส่เสื้อหมดสิทธิ์
เอามาเสียบเลยหยี
ไม่ผมไปยืนข้างหลังนั่นเลย
แหมเสียบข้างหลังแล้วเสียบไม่ถูก
แหม
โอ้ยแล้ว
ของใคร
ที่
เฮีย
วิวสวยวิวสวยวิวสวย
ถาวรเคยเข้าลงสีแล้ว
เลย
วิวสวยวิวสวย
เข้าลงสีเหรอ
เฮียเล็กเฮียเล็กบอกเขาหน่อยเดอย่าเข้าบ่อย
อ้าวหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค วิวสวยวิวสวย
ชอบเข้าลงสีด้วยเพื่อน
นี่ข้างนี้อีกทีครับย้ายไปข้างนี้
เอาวันไหน
ย้ายข้างนี้จะเห็นภูเขา
เมื่อกี้เนี่ยกะจะมาเสียบเมียเราก็แกล้ง
ไม่ซอเห็นไปถึงนู่นเลยแต่ว่ามันมีภูเขาไง
ได้เลยนะ
เฮียหยีเอาอีกทีเฮียหยี
ผม ไม่ได้เลย
เฮียหยีเฮียหยี
พี่เน
ขออีกทีขออีกที
ขอใครอีกที
นี่
ทีเหรอสองทีได้ไหม
<laughs> ได้ นั่นไปบอกคนโน้น
เอาผมด้วยใช่ไหมมาพี่เล็กมา
เฮียเล็กเข้าเลย
เอาได้เสียบแล้ว
เข้าไปสาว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 มา
นู่นให้หญิงสิให้หญิงดิ
เอาเสียบแล้วเสียบได้แล้ว
ยิง
เฮียเล็กจะเสียบด้วยป่ะมา
มา
พี่เล็กอายเลยเว้ย
อ้าวหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เย้
อีกทีหนึ่งสอง
เย้
เดี๋ยวก่อน
เอ้
ก่อน
สวยสวยสวย
ต้องถอดหน้ากาก
มุมนี้สวยมุมนี้สวย
ไม่เป็นไร
มุมนี้สวยเอาอีกทีเหรอ
ไม่รู้ไงต้องถอดหน้ากาก
ใหม่เฮียถอดหน้ากาก
ได้อีกรอบอีกรอบ
น้องหญิงถอดหน้ากาก
เอาอีกรอบอีกรอบเอา
น้องหญิงถอดหน้ากากถอดหน้ากากน้องหญิงถอดหน้ากาก
จะเย็นแล้วใช่ไหม
หนึ่งสอง
เอ๊
เฮ้หนึ่งสอง
เอ๊
เฮ้ไปรอดูในวิดีโอแล้วกัน
เฮ้เฮ้
เที่ยวเรามีความสุขดีกว่า
ต้องไปเอาหมวก
ฮะ
ทริปต่อไปที่ไหนคะเฮีย
ไปที่วิวแคมป์แล้วครับ
ของใครของใครอ่ะ
ของซอ
ค่ะ ถึงตั้งแต่9 โมงแล้วตอนนี้มาเที่ยววัดอะไรวัด
เจดีย์ด้วนนะ
เจดีย์ด้วนอ่ะของพระนเรศวร
วัดเจดีย์ด้วน
มาก็เอา